พาไปต่อยบักแดงจ้ะ มาเลย ผู้ใดรู้จักหมากแดงบ่ หมากแดงและหมากแดง อู้ แม่คือสิเป็นตามีไข่แท้ไข่มดแดง โอ้ยอ้ายเอาถือ ถือนี่ นี่
โอ้
โอ้ยมันคือหน่วยลีบแท้ ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว โอ้หลายหน่วยอยู่ไดนี่ นี่ นี่คือหมากแดงเด้อจ้ะ มันก็สิมีเม็ดทางใน โอ้ยจะแม่นเฮ็ดเถียว อือ แม่มันอ่อนโพดคัก
อ่อนกินหมด ใส่ในมันอยู่ไส
อ้ายต้องสับกลางหั้นเด้ อ่อนโพดจ้า เม็ดแบบน้อย โอ้ย นี่หน้าข้างล่างข้างล่างนี่ นั่นนั่นนั่น คันเว้าแล้วบ่เชื่อ
บีดปานบักแดง
เอ้า <laughs> ไม้แง้มหักแล้ว
เด้มันก็ในใหญ่ปานใดพุ่น
บ่กินได้นี่ นี
เออ่
ทุกคนในมันสิเป็นแบบนี้จ้ะ
เด้ในมันตึง
นี่ อืม อืม หากินยากนะ
ต้นมันลีบที่นี่มันจังไดมันก็บ่ตึงไปเลย
โอ้
ลีบมันลีบ
งามไผ
นี่แต่มันตึงมันสิตึงตัวนี้
ถืกหัวคน นั่น
ซับหัวแตกจอยหัว
ต้นเก่านั่นเนาะ ต้นเถียงใต้นั่นเถียงเก่า
อืม
จั่งหน่วยใหญ่
ต้นใหญ่
ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันตึง หุ้ย มันคือเหี่ย อู้ โอ๊ย
ตัวนี้มันแก่เบิดอะ
มันเป็นแมง
มันก็แก่โพดแล้วมันกินได้เบิดแล้ว
ว้าย มันสิมี เม็ดมันเป็นแบบนี้จ้ะ มันสิมันๆเด้อ
นี่ไง
อืม
อืมนั่นดิ ได้เบิด
แบบมัน อืม ให้มึง
มัน